ตอนนี้เราก็ลงมาถึงตรงจุดนี้เลยครับ มันเป็นทางแยกเนาะ ตรงที่เขาเก็บตั๋ว อันนี้ก็คือ เอ่อ เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานไปมาแล้ว แต่ว่าเขาไม่เปิดนะเนี่ยฝั่งด้านนี้จะเป็นน้ำตกแม่ปาน แล้วก็มีน้ำพุร้อนเทพนม น้ำแม่ออกฮู ศูนย์หัตถกรรมผ้าตีนจกแม่แจ่มนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราตามเข้าไปเลย โอ้ เข้ามาทางสวยมากเลยอะ ฝั่งนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนมาปะ อันนี้ทางไปแม่แจ่มนะ ไปป่าปงเปียงไปแม่แจ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ โอ้ ถนนสวย ตอนนี้เรามาถึงทางเข้า บ้านป่าปงเปียงนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านใน น่าจะประมาณแบบ สี่กิโล ห้ากิโล ประมาณนี้แหละ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าปงเปียงนะครับ ก็ขับมอเตอร์ไซค์มา เดี๋ยวไปเดินดู นี่เขาบอกว่ามีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มานอนนะทุกคน เรามากิน กิน <laughs> กินน้ำ เอ่อ มาดื่มกาแฟกาแฟแล้วก็ ก็เลยเดี๋ยวไปต่อ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันเหลือสองขีดอะ ไปเติมได้ที่ไหนไม่รู้ โอ้นี่ไง นี่ป่าปงเปียง นี่แหละที่เขามานอนกันอะทำไม มันต้อง อ๋อ มันต้องมีตรงนู้นอีกเหรอ มันมีเยอะป่ะ นี่ไง ร้าน ร้านอยู่ข้างล่างป่ะ น่าจะใช่ อ๋อ วิมันเขามีแบบน้ำไหลเป็นแบบ เป็นหย่อมเป็นหย่อม มันต้องลงไปข้างล่างป่ะ มันถึงจะสวย เดี๋ยวขอแบบ ไปร้านก่อน ยังไง อันนี้คือใช่ร้านไหมหรือว่า ร้านไหมหรือว่าเป็นที่พักเขาอะน่าจะใช่นะ โอ้อ๋อ นี่มันมีอย่างนี้ แล้วก็แบบเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลัง แล้วก็เป็นทุ่งนาขั้นบันไดนะ อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม ถูกแล้วอุ๊ยเหนื่อยใจ นี่เขาเปิดหิวนา โอ้โห นี่เลย นี่ตอนนี้พ่อค้าไม่อยู่ มีแต่ลูกค้าอยู่ <laughs> งงมาก พ่อค้าไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อแล้วเขาลงกันทางไหนอ๋อเขาลงทางนู้นอ๋อแล้วก็ไปถ่ายรูปกันเงี้ยอ๋อถ้าถ้าถ้าถ่ายแบบ มันต้องซ้อนช้อนขึ้นหรือเปล่าถ่ายช้อนขึ้นจะสวยใช่ปะ ถ่ายช้อนลงไม่เห็นหรือว่ายังไง โอ้ยมันมีตรงนู้นด้วยอ่ะทุกคน อ๋อ โอ้ นี่แหละ บรรยากาศวิว ป่าปงเปียง เดี๋ยวเราไปดูลองดูมุมอื่นมันน่าจะมีอีกมุมนะ อ่ะไปดูมุมอื่นกัน พอดีพ่อค้าไม่อยู่ นะ บ้านเขานี่ไงทุกคนอ๋อเนี่ยเป็นแบบเป็นวิวทุ่งนากว้างๆเนาะนู่นเป็นขั้นบันไดลงมา ก็จะแบบเห็นตอนเช้าก็จะมีหมอกมาอะไรเงี้ยเนาะ เออถ้าใครชอบ ทุ่งนงทุ่งนาก็มาได้นี่ ป่าปงเปียงนะฮะ เมื่อกี้เราเห็นแบบร้านกาแฟเอ้ย ร้านก๋วยเตี๋ยวสงสัยไปกินก๋วยเตี๋ยวแน่เลย <laughs> นี่บรรยากาศ ป่าปงเปียงนะครับ อืม ก็ อืม <laughs> ทุ่งนา นี่เราลงมา <laughs> อีกฝั่งหนึ่งนี่มีร้านกาแฟด้วย เฮ้ย สวยอะ แบ๊วอยู่นะ เออนี่ กาแฟสดป่าปงเปียง เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟเขากัน ตึ้งตึ้ง สวัสดีครับโอ้ยนี่ไงมีเยอะแยะเลย โอ้ทุ่งนาสวยอยู่นะ อ๋อนี่ไง อ๋อมันต้องถ่ายช้อนขึ้นมานะมันต้องลงไปข้างล่างอ่ะแล้วก็ถ่ายช้อนขึ้นไป ก็จะสวย นี่อันนี้เป็นแบบร้านกาแฟ เขาถามกันแล้วเมื่อกี้น้ำมันเราเหลือสองขีดก็กลัวว่ามันจะแบบ มีปัญหานะกว่าจะไปถึง เนี่ยเขาบอกว่าให้ขับไปตรงนู้น ต้นไม้เรียงกันมันจะมีปั๊มหยอดเหรียญ แต่ว่า เดี๋ยวรอ อุ้ย แต่ว่ารู้สึกแบบ <laughs> รู้สึกว่าไม่มีอันนี้ ไม่มีเหรียญนะ โอ้นะคนคนเข้าไปกัน เออสบายสบาย เออนั่นเห็นนะ ใครชอบก็ลองแวะมานะฮะ คือจริงๆอ่ะถ้ามาแบบนอนพักนอนเล่นๆคือเราไม่ได้ มันก็น่าจะมีห้องว่างแหละคิดว่านะ แต่ว่าห้องว่างมันก็อาจจะได้ไม่ได้มุมที่มัน สวยเท่าไหร่ไง นี่ถ้าแบบมุมสวยๆมันต้องอยู่ข้างล่างนู่นนะแล้วก็ถ่ายช้อนขึ้นมามันจะสวย แต่ว่าถ้าแบบเห็นไหมถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่เห็นขั้นบันไดไง ประมาณนี้แหละทุกคน ให้ดูบรรยากาศเนี่ยเขาไม่มีไฟนะ ส่วนมากเขาก็จะเป็นแบบพลังงานแสงอาทิตย์ พอกลางคืนมันก็จะหมด ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ไปเติมน้ำมันตรงนู้น แล้วก็ย้อนกลับนะครับ ไปกินกาแฟก่อน เรามาดื่มกาแฟนะครับ ทุกคนมาดื่มกาแฟกันก่อน นี่เห็นไหม ทุ่งนา เดี๋ยวเราลงไปเดินเล่น นี่ ไปเดินถ่ายบรรยากาศแบบแต่ละบ้านเขา ไป เดี๋ยวพาไปเดินดู คือตอนนี้ เราก็เดินดู ไปเรื่อยๆ เพื่อเพื่อแบบเดินไปแบบอุ๊ย สวยจังอะไรเงี้ย นอนดีกว่า <laughs> เผื่อเป็นอย่างนั้นเนาะ อุ๊ย เหมือนเขาจะว่างๆ จริงๆบ้านนี้เขาก็ว่างเยอะแหละทุกคน เพราะว่าวันนี้มันเป็นแบบวันธรรมดา ชิบโอ้ สวย คือเราต้องลงไปข้างล่างนู้นน่ะ เพราะว่ามันมองขึ้นมาข้างบนมันจะได้เป็นแบบเป็นชั้นๆอืมพามาเดินเล่น อุ้ยน้ำไหลสวยมากเลยอะดูดิอืมเออเป๊ะมากอันนี้เหมือนว่างนะคือจริงๆเราก็พักได้อยู่นะ เพราะว่าวันนี้เราก็ยังไม่มีที่พักนะ ตอนนี้คือประมาณบ่ายบ่ายสองกว่าแล้ว ก็ก็ยังไม่มีที่ก็ยังไม่มีที่พักนะ อ๋อ อ๋อเขาต้อง มันต้องโอ้แต่มันก็ไม่ค่อยเห็นนะทุกคนอันนี้เหมือนไม่มีคน เหมือนเหมือนน่าจะไม่มีคนพักนะ สวยดีนี่ไง มันเป็น feel แบบว่าก็เป็นขั้นบันได โอ้แต่ว่าถ้ามองมามันก็ไม่เห็นเหมือนเดิมปะเห็นไหมถ้ามองขึ้นมามันก็ไม่เห็นว่าเป็นขั้นบันไดนะเอาเดี๋ยวลองเดินไปนี่เป็นแบบน้ำน้ำใสไหลเย็นมันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฝนไม่ตกไงก็เลยไม่ลื่น <laughs> ถ้าฝนตกนี่น่าจะลื่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเนี่ยปั๊บไป นี่อู้สวยอยู่นะเนี่ยมันต้องไปตรงกลางอ๋อมันต้องไปตรงนู้น จุดถ่ายรูปเขาอะมันคือตรงนู้นป่ะจุดถ่ายรูป ป่าปงเปียงอุ้ยแถวตรงนี้เล็กมาก เออนี่ว่าว่างอยู่นะเนี่ยทุกคน บ้านว่าง หรือว่าคนเขายังไม่เข้ามาหรือเปล่า นู่น เต็มเลย เอออันนี้มีห้องน้ำ มีไฟบ้างไม่มีหรอก ส่วนมากเขาไม่ค่อยมีไฟเขาเป็นไฟ โซลาร์เซลล์ นี่ อ่ะเราต้องเดิน เดินไปทางนี้ <laughs> feel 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 มานอนก็คือแบบว่ามานอนเพื่อเอ่อรับ รับพลังงาน เพื่อมาแบบว่ารับ feel หมอกเนาะตอนเช้า ตอนนี้ก็คือแบบเนี่ยก็นอนเล่นเหมือนอยู่ไร่อยู่นา ซึ่งเราอ่ะ <laughs> คุ้นชินกับการอยู่ไร่อยู่นามาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่า ตอนเด็กพ่อแม่ทำนาเนาะ ไปไถนาด้วย ไม่ใช่ควายนะ หมายถึงว่า <laughs> เล่นเอง หมายถึงว่าเอารถเอารถไถไปไถอ่ะ เฮ้ยนี่เขามีแบบว่าจุดถ่ายรูปอู้ นี่เลย วิว สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ ตอนเช้าน่าจะแบบหมอกปังอยู่นะ เนี่ยเขามีแบบ <laughs> มีมีเป็นโขดหินโขดหินเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ จุดถ่ายรูปนะเนี่ยมีเก้าอี้เนี่ยถ่ายรูปเวลาตอนเช้าหมอกมาอะไรเงี้ยนะ นี่เมื่อกี้เราไปตรงนู้น แล้วก็อย่าขี่มาทางนี้ มันจะมีตรงไปก็ได้นะครับ ตรงไปก็จะเป็นแบบนาตรงนู้นแต่ไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้ามาแล้วเลี้ยวขวามา ตรงนี้มันจะเป็นแบบนาเยอะแยะเลย นี่บ้านบ้านเขาจะเป็นหลัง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 เนี่ย ก็คือให้เราแบบ มานอน พักผ่อน feel แบบ ผู้บ่าวนอนนา <laughs> เออ ก็สวยดีเนาะแต่ว่า นี่นี่มันมันมันต้องถ่ายประมาณอย่างเงี้ยมันถึงจะเห็นว่าเป็นแบบอันนี้เนาะเห็นเป็นนาขั้นบันได ถ้าถ่ายแบบ จากด้านบนลงมาก็ไม่เห็นหรือว่าจากด้านล่างช้อนขึ้นมาก็เหมือนไม่เห็นนะ เราต้องไปตรงไหน ตรงนี้แหละ เพราะว่าตรงนู้นน่าจะไม่มีอะไรแล้วปะ มันก็เหมือนกันอะ feel นาแหละ เพราะว่า นาบ้านเราก็ปล่อยน้ำอย่างนี้แหละ <laughs> น่ารัก โอ้ยมันยาวไปถึงนู้นเลยทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันที่นู่น เขาบอกว่าขับไปแล้วมันมีต้นๆอยู่ตรงนั้นมันจะมีแบบว่าปั๊มหยอดเหรียญ เป็นตู้น้ำมันหยอดเหรียญ อ่ะเดี๋ยวลองเดินไปทางนี้ก่อน ฝั่งนู้นก็ไม่น่าจะมีอะไร หรือมีไม่มีหรอก เดินย้อนกลับทางเดิม เดี๋ยวเรา ตอนนี้คือเราห่างจากแม่แจ่มประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลนะครับ ถ้าเราจะไปแม่แจ่มก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงได้ เพราะว่า จริงๆอ่ะสิบสี่โลสิบห้าโลมันไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าแบบ ทางไง ทางมันคดเคี้ยว แค่ทางออกจาก อู้พูดเลยว่าทางจากแบบ เอ่อ ทางขึ้นไปบนยอด บนยอดอินทนนท์น่ะ ชิลมากครับ ชิลมาก แต่ว่าทางจาก แยกจากถนนใหญ่ที่ไปอินทนนท์น่ะ แยกมาป่าปงเปียงเนี่ย โอ้โห ชันอยู่ เฮ้ย เรา เราต้องเดิน เราเดินไปตรงนี้ได้ไหมอะ ไม่สิ เพราะว่าเห็นเขาเดินกันเยอะแยะเลย เดินไปทางนี้ มาถ่ายวิว ถ่ายวิวทิวทัศน์ เฮ้ย วันนี้ก็เป็นอีกบ้านหลังหนึ่ง อ๋อ คือมันมอง มันมองขึ้นไปมันก็เป็นเห็นเป็นเขียวอย่างเงี้ยเนาะ เออ ก็สวยดี แล้วถ้าเรา เอาเดี๋ยวลองลง ไหนๆมาแล้วก็ลงไปถึง ถึงน้องหมาเลย คือถ้าแบบ ได้มาพักก็จะมาถ่าย สถานที่ให้ดูอยู่ ดูงาม ไม่ โอ้ มันว่างอยู่นะ ว่างหลายๆห้อง หลายบ้าน คืนนี้แบบที่เราเดินมาคือ ว่าง กระท่อมชาวนา นี่ อืม นี่เห็นนะ สวยๆ มันยาวไปถึง ลงไปถึงนู้นเลย อุ้ย ตรงนั้นมีทางเดินเป็นแบบ ทางใหญ่ๆอ่ะ อ๋อ มัน คือมันมองจากเนี้ยไม่เห็นหรอก มันต้องถ่าย มันต้องถ่ายแบบเขาลูกนู้น มันก็จะเห็นเป็นขั้นบันได เขาลูกนู้น ก็ถ่ายมาเขาลูกนี้ก็จะเห็นทางนี้เป็นขั้นบันไดอะไรเงี้ย อ๋อ นี่ไง จุดอันนี้แบบให้นั่ง ชิลๆได้ นี่เห็นไหม ถ้าเรามองขึ้นไปอ่ะ เนี่ยมันต้องเห็นเป็นแบบเขาลูกนู้นอะไรเงี้ย เขาลูกนู้น เขาลูกนู้น มันถึงจะเห็น ถ้ามันอยู่ใกล้ไปมันก็มองไม่เห็นอยู่ดี นี่เป็นบรรยากาศ นี่เลย โอ้ ตอนเช้าน่าจะสวยมากเลยนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวซันก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นแบบว่าวิวภูเขา ด้านหน้า อุ้ยแบบ ฮวงจุ้ยดีมากเลย ข้างหลังเป็นภูเขา แต่ว่าข้างหน้าไม่ได้เป็นแม่น้ำนะ <laughs> ข้างหน้าก็สวยอ่ะ เออ วิวดีมากเลย ไป เดี๋ยวย้อนกลับ ไปทางเดิมนี่แหละ เพราะว่า เพราะว่ารถเราจอดอยู่ทางนี้ หนูไปเติมน้ำมันตรงนู้น แล้วไม่เคยเติมน้ำมันหยอดตู้หยอดเหรียญเลยอ่ะ <laughs> เขาเติมยังไงไม่รู้ ไปดูกัน ตก ตกนาอีกเนาะ ได้หานะ ได้ได้หาเลยนะถ้าเดินตกนา เอาคอนเทนต์ เอาคอนเทนต์ตกนาไหม เฮ้ย สวยมากเลย คอนเทนต์ นี่เลย นะ เขา ลำนาวไผ่ปึ๊บปึ๊บ หลบก่อน ปึ๊บ ปึ๊บพี่ แบกมา หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆเนี่ย อ๋อมันต้องดูไกลๆอ่ะมันจะเห็นเนาะ อ๋อแต่ว่าคนก็ทยอยเข้ามาอยู่อาจจะเต็มก็ได้นะทุกคนจริงๆแล้วอะ เดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่มีคน เขาน่าจะแบบ ตอนนี้บ่ายสาม เขาก็น่าจะเช็คอินประมาณนี้บ่ายสองบ่ายสาม ก็ชิลดี แบบ น้ำ ตรงนี้สวยเนาะน้ำใสไหลเย็น โหแบบเป๊ะมาก ให้ดูด้านนี้ เป็น feel แบบว่า น้ำตกน้ำตก <laughs> ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันแล้วนะ เจอกัน ตอนนี้ได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วนี่ กาแฟพร้อมด้วยด้านหลังก็คือวิวทุ่งนาสีเขียวสวยมาก ทุ่งนา ไม่ตัดกัน มาเดิน มีแต่คนเมืองเนาะ นี่ มีแต่คนเมืองคนกรุงอะไรเงี้ย มานอนกันเต็มเลย ทวินหาทวินหาธรรมชาติทวินหา <laughs> ท้องนา นี่เลยนะครับทุกคนถ้าสมมติว่าใครมาป่าปงเปียงแล้วน้ำมันเหลือน้อยหรือว่าน้ำมันหมดนะครับให้ขับมาเรื่อยๆนะจากแบบตามทางนี่ครับมาพืชเขาบอกตรงมีต้นไม้เยอะๆซึ่งผ่านไปอย่าเพิ่งตัดนะ <laughs> แล้วอีกต้นไม้เยอะๆมันจะเป็นร้านค้าแล้วก็จะมีเนี่ยมีแบบเอ่อ เก้าถึงเก้าห้านี่ครับแล้วแต่ว่าเราจะเติมอะไรนะนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ปั๊มน้ำมันนะมีน้ำมันหยอดเป็นตู้หยอดเหรียญอยู่แล้วก็ร้านค้าร้านขายของกินฝั่งนึงก็จะเป็นพวกแบบ ที่พักอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะฮะ นี่เลยเติมไปลิตรหนึ่งก็คือขึ้นมาหลายขีดเลย โก <laughs> รถมอเตอร์ไซค์โกหกหรือเปล่า มันแบบ ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวขอดูแบบ อ๋อนี่ไงมันจะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็น feel ประมาณนี้นะ ทุ่งนงทุ่งนา อ๋อเนี่ยก็เห็นแบบ วิวทุ่งนาฝั่งนู้นอยู่ โอ้ยนุ่นถ้าเป็นตรงนั้นเป็นร้านค้าหรือเปล่า เป็นที่พัก นี่โอ้ เขามีกิ่วชมวิวด้วยเดี๋ยวลองขึ้นกิ่วชมวิวไปดูซิว่ามันจะสวยงามขนาดไหน โอ้อ๋อมันก็จะเห็นแบบ วิวทิวทัศน์ เขาเขาบอกว่าตรงร้านกาแฟร้านกาแฟอยู่ตรงไหน <laughs> เขาเป็นแบบเป็นบ้านหลังเล็กๆเล็กๆเล็กๆไงแล้วเราก็เลยแยกไม่ออกว่าอันไหนคือร้านกาแฟอันไหนคือที่พัก <laughs> อันเนี้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นบ้าน ประมาณนี้เลยทุกคน ซันอาจจะต้องเดินทางแล้วแหละเพราะว่าซันว่าจะไปแม่แจ่มคือตอนนี้ยังไม่มีที่พักเลย ก็อาจจะต้องแบบลองไปถามเขาก่อนว่ามีที่ที่พักอะไรบ้างยังไงบ้าง ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราออกจากบ้านป่าปงเปียงแล้วนะครับแล้วก็ กำลังจะไปแม่แจ่มนะแล้วก็ มาทางลัด <laughs> ไอ้ทางลัดนี่น่ากลัวมากเลยผ่านป่าข้าวโพดมาผ่านอะไรมาโอ้โหดีนะที่ทางที่ทางแบบยังเป็นทางดีอยู่ นี่เป็นอุ๊ยน้องวัว อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อหน่วยจัดการต้นน้ำ ตรงไป เนี่ยมันก็จะเป็นทางอย่างเงี้ยตลอดนะทุกคนแต่ว่า ก็จะไม่ค่อยมีบ้านคนหรอก <laughs> ลองมาแบบทางใหม่ๆดู ดู ดูทางใหม่ๆดู ป่าทั้งนั้น อืม Google Map พามาป่าทั้งนั้น แต่ว่าอีก อีกประมาณเจ็ดโลก็ถึง เอ้ย ถนนใหญ่ แต่ว่าถ้าฝั่งแรกที่เรามา ตรงแบบทางเข้าที่แบบพามาจุดแรกโอ้โหน่ากลัวมาก เพราะว่าทางชันมาก ชันแบบชันสุดๆอ่ะ ชันจนแบบโอ้โหอยากจะร้องไห้ เอาพอพูดปุ๊บอันนี้ก็ชันเลยทีเดียว <laughs> อืม เออ นี่นะนี่นะ ยิ่งไปยิ่งป่านี่นะนี่นะ <laughs> นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะครับ จาก ถนนซอกซอย ห้วยแม่อวม นี่คือ ถนนเส้นหนึ่งศูนย์แปดแปดนะครับ มีร้านขายเสื้อด้วย นี่อีกสี่กิโลถึง แม่แจ่มแล้ว แล้วชอบหลงลืมอ่ะ ลืมระหว่างแบบม่อนแจ่มกับแม่แจ่มเนี่ย <laughs> ชอบคิดว่าชอบพูดชอบพูดสลับกัน แม่แจ่มม่อนแจ่ม ไปเดี๋ยวไปแม่แจ่มกัน